nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องเทพีกรีกองค์หนึ่งกัน อาจจะไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูที่สุด แต่โปรไฟล์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เทพี Hebe เทพีแห่งความเยาว์วัยธิดาแท้ๆของซุสกับเฮราเลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเทพีที่ตำแหน่งสำคัญมาก แต่เรื่องราวกลับไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่ น่าสนใจนะคะ
นั่นสิครับ เราดูข้อมูลจากหลายที่เลยนะ ทั้งอีเลียด ทีโอโกนีงานศิลป์ หรือแม้แต่ที่คุยกันในเน็ตยุคนี้ คำถามคือทำไมเทพีที่สายเลือดระดับนี้ ถึงดูเหมือนบทบาทจางๆ ไปในบางตำนาน
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือ Hebe เป็นตัวแทนความเยาว์วัยเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกัน บทบาทเธอก็เปลี่ยนไปเรื่อย ตั้งแต่คนรินเหล้าบนโอลิมปัสไปเป็นภริยาวีรบุรุษ จนถึงมีคนบูชาจริงจัง
ถ้าเริ่มจากกำเนิดก็คือลูกซุสกับเฮรา ชัดเจน ชื่อก็แปลตรงตัวความเยาว์วัย พินดานี่ถึงกับชมว่าสวยสุดในบรรดาเทพีเลย
ใช่ค่ะ ภาพลักษณ์แรกเริ่มเลยคือ งดงามบริสุทธิ์ ซึ่งก็ตรงกับหน้าที่แรกของเธอ คือเป็นคนถวายน้ำทิพย์เนกตาร์แล้วก็อาหารทิพย์แอมโบรเซียให้เหล่าเทพ
โอ้โห หน้าที่สำคัญเลยนะ แสดงว่าต้องได้รับความไว้วางใจพอสมควร
มาก ๆ ค่ะ ในอิเลียดก็มีบอกว่า เธอช่วยเตรียมอ่างอาบน้ำให้แอริสด้วยนะ หรือช่วยเฮราเตรียมรถม้าก็มี
แต่ก็น่าแปลกนะครับ บทบาทนี้เหมือนจะอยู่ไม่นาน ส่วนใหญ่บอกว่าเธอพ้นหน้าที่ไปหลังแต่งงานกับเฮราคลีส
อืม ใช่ค่ะ ตำนานส่วนใหญ่ว่าอย่างนั้น แล้วตำแหน่งคนรินน้ำทิพย์ก็เป็นของแกนิมิดไปแทน ซึ่งก็มีการตีความไปต่างๆ นานาค่ะ บางเรื่องยุคหลังๆ ที่แบบเสริมเติมแต่งขึ้นมา บอกว่าเธอล้มบ้างอะไรบ้าง แต่อันนั้นไม่น่าจะใช่ตำนานดั้งเดิมนะคะ อาจจะสะท้อนมุมมองเรื่องบทบาทผู้หญิงที่เปลี่ยนไปมากกว่า
อืม เข้าใจครับ ทีนี้พอพ้นจากหน้าที่เดิม การแต่งงานกับเฮราคลีสตอนที่เขาเป็นเทพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
สำคัญมากค่ะ คือเปลี่ยนสถานะจากแค่ธิดาเทพผู้รับใช้ กลายเป็นชายาของวีรบุรุษเทพ แล้วก็ทำให้เธอเป็นเทพีอุปถัมภ์เจ้าสาวด้วย มีลูกด้วยกันสององค์ ชื่ออาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ แต่ก็ตอกย้ำสถานะใหม่
แล้วเรื่องพลังพิเศษนี่สิครับ น่าทึ่งมาก คือไม่ใช่แค่อมตะแบบเทพทั่วไป แต่เป็นพลังแห่งความเยาว์วัยนิรันดร์
พลังนี้คือสุดยอดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไม่ตายนะ แต่คือไม่แก่ไม่รวยราเลย เป็นสิ่งที่เทพก็อยากได้ เฮราบอมอบให้เทพอื่นได้ แล้วก็มีตำนานว่าเคยใช้คืนความหนุ่มให้มนุษย์ด้วย
โห มีด้วยเหรอครับ ใครเอ่ย
ไอโอเลียอุสค่ะ หลานชายของเฮราคลีสเองที่เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ยูริพิดิสกับโอวิดก็เขียนไว้นะคะ
มีพลังขนาดนี้แต่ทำไมเรื่องราวดู ไม่ค่อยบูมเท่าเทพองค์อื่น หรือจริง ๆ แล้วคนไม่ค่อยนับถือ
ก็ไม่เชิงนะคะ แม้ตำนานอาจจะไม่หวือหวา แต่ก็มีการบูชาจริงจังนะ อย่างที่อาร์กอสมีรูปปั้นเธออยู่ข้างๆเฮราเลย เมืองซิครอนนี่เป็นศูนย์กลางบูชาเธอโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ มีที่เฉพาะด้วย
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือที่เมืองฟิลิอุส เขาบูชาเธอในฐานะเทพีแห่งการให้อภัย ว่ากันว่านักโทษที่พ้นโทษเนี่ยจะเอาโซ่ตรวนมาแขวนไว้ในป่าศักดิ์สิทธิ์ของเธอ เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่
โห ความหมายลึกซึ้งเลย แสดงว่าแม้บทบาทบนโอลิมปัสจะเปลี่ยนไปแต่ความสำคัญกับมนุษย์ยังอยู่ แล้วในงานศิลปะล่ะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นหญิงสาวชุดไม่มีแขน ถือถ้วยตามบทบาทเดิม บางทีก็จะสับสนกับไอริสหรือไนกี้บ้าง แต่ก็มีหลักฐานชัดๆนะคะ อย่างถ้วยโบราณที่ระบุชื่อเลย และที่น่าสนใจคือเธอกลับมาฮิตมากในศิลปะยุคหลังๆ ศตวรรษที่ 18-19 เนี่ย รูปปั้นสวยๆ เยอะเลยอย่างของคาโนวาเหมือนกับว่าความงามความเยาว์วัยที่เธอเป็นสัญลักษณ์มันยังคงดึงดูดใจศิลปินอยู่เสมอ
สรุปแล้วเส้นทางของเทพี Hebe นี่ก็น่าสนใจมากนะครับ จากลูกเทพ คนรับใช้ สู่ภรรยาวีรบุรุษ แล้วก็กลายเป็นเทพีแห่งความเยาว์วัย การอภัย แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ค่ะ มันก็น่าคิดนะคะว่าทำไมเทพีโปรไฟล์ดีขนาดนี้ พลังก็พิเศษ แต่บทบาทในตำนานหลักๆ ดูน้อยกว่าที่ควร อาจจะเรื่องราวมันหายไปตามเวลา หรือบางทีคุณค่าของความเยาว์วัยอย่างเดียว มันอาจจะดูไม่ซับซ้อนเท่าเรื่องอำนาจหรือดราม่าอื่นๆในบางยุคสมัยหรือเปล่า เหมือนที่มีคนตั้งข้อสังเกตกันในเน็ตตอนนี้ล่ะค่ะ
อืม ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะโดนใจใครหลายคนนะ โดยเฉพาะช่วงวัยแบบ 30 40 ที่ชีวิตมันเริ่ม มีการเปลี่ยนแปลงบทบาท อาจจะรู้สึกว่าความสำคัญเดิมๆมันลดลง หรือกำลังหาความหมายใหม่ๆให้ตัวเอง
ค่ะ ขอทิ้งท้ายด้วยมุมนี้นะคะ แม้เรื่องของเฮเจส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับความเยาว์วัย การรับใช้ แต่การที่เธอถูกบูชาในฐานะเทพีแห่งการให้อภัย การเริ่มต้นใหม่ที่ฟิลิโอสตรูสเนี่ย มันอาจจะบอกเราถึงความหวังที่ลึกกว่านั้น ว่าถึงแม้ช่วงเวลาเยาว์วัยแบบเดิมๆจะผ่านไป แต่การเริ่มต้นใหม่ การให้อภัยตัวเอง หรือการค้นพบคุณค่าในบทบาทใหม่ มันเป็นไปได้เสมอ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ